เราต้องใส่ทุกอันน้ำกันนะคะนี่ออสไว้ใส่ดิเจเอสวัสดีจ้าพี่น้องจ้าวันนี้วันวันที่เท่าไหร่วันที่31เจ้า เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หิมะตกในรอบปีจ้ะพี่น้องจา้าดีใจอย่างสุดซึ้งดีใจแล้วก็หนาวด้วยจ้ะวันนี้ขออกาศอวยพรท่านผู้ชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงอ,อ้าวก็ออกซะเนี่ยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงจา้าทั้งตลอดปีตลอดไปและตลอดกาลจ้าพี่น้องจา้าสาธุ วันนี้ยัยไหมทำวันนี้จะแกะกล่องเรียบร้อยแล้วจะทำวันนี้ให้พ่อปู่กินไม่ได้ทำหรอกแต่ซื้อมาซื้อมาจากร้านไทยเป็นห้ากเก่าใช่ไหมคะเรียกว่าห้ากเก่าหรือเปล่าถ้าเรียกผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะอันนี้เป็นขนมจีบขนมจีบกุ้งกับหมูรวมกันจ้าอยากให้พ่อปูก่กับม่ย่าได้ชิมนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ ยังไมไม่ได้ทําหรอกเพราะว่าแผ่นแผ่นหอหรืออะไรก็ไม่มีนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอีกอย่างไม่ค่อยมีเวลาด้วยซื้อมาก็อร่อยแถมง่ายดีจ้าเดี๋ยวมาเนึ่งกันจ๊ะพีน่น้องจ๋าวางติดกันเกินไปจะอังหางกันหน่อยทุกวันนี้รัฐบาลเขาเน้น เว้นระยะห่างเห็นไหมนี่จ้ะปลอดโรคปลอดภัยต้องเว้นระยะห่างขนาดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าแล้วนำไปนึ่งกันดีกว่าจ้าสวัสดีครับสสวัดีค่ะ c o ำนี้วันนี้นะเยอะมากไหมเยอะมากเยอะมากมากเยอะมากครับมีมีมากตกมาจ้าพี่น้องจ้า กล่องกระเอียงกระเบีย้ยวนะ,ะกล่องกระเอียงกระเบีย่ยวอะไรเอาจานไปถือพี่ลาไปขนาจานไปนะคะคจานปิดแจกยกไปเลยค่ะช่วยงานคนละไม้คนละมือดูวแก้วเ,เล็กไปด้วยนะคะลูกนัวแก้เวเวรษฐมากมาก,มากค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วมีอีกเดี๋ยวจะให้ทำอีกอันอ ย sí, oh. oh. uh ิ่งเห็นเขาลุกขี้นเยอะเลยเจ้า porter เจ้า porter ที่นั่นใช่คุณสวยมากๆคขอบคุณค่ะไม่ไปเล่าโอ๊ยเนาะนี่เป็นหลอกกันหัวคุณก็หลอมากๆ ขอบคุณครับคุณเข้าใจไหมชัวคอมพลีตหนูไม่ใช่คอมพลีเมอร์ขอบคุณครับนะทั้งทั้งที่ไม่เข้าใจว่าคุณหล่อมากๆไปว่าอะไรเราสองคนคือซีนสองตอนหรือเปล่าอกย,ย่างหนึ่งก็คือเนื้อคู่จะ <laughs> นี่คือเนื้อที่ยังใหม่ได้หั่นเรียบร้อยแล้วจ้ะส,สวยๆหน่อยปะปะ้า อันนี้เป็นเนื้อไก่หมักจ้ะเนื้อไก่ยายแม่ไม่รู้ว่าจะไปขายของหรือเปล่าหนูจ้าพรุ่งนี้เพราะว่าหนึ่งมันตรงกับวันที่สองเป็นช่วงเทศกาลอยู่จ้ะสองหิมะตกพี่น้องจ้านี่แม่ก็อยากไปอยากไปนะอยากไปใจจะขาดแต่หิมะตกน่ะใครจะมาเดินตลาดใช่ไหมคะปลาถูกวันี้บอกทำไมั้องสว่างมากกว่าใส่ไปเลย มาเข้ามาเถอะรอ,ออยู <laughs> ออ่ออ

c'est bien ce que je pensais Hein bien là papa Au oh, milieu on est on

Avec le tu sais, sais le château qui dans le

ça, ça Non ça c'est du du crevettes et du poire. Crevettes et poire et ça c'est que crevettes. Et toi tu veux de la sauce aussi. Voilà. Ça c'est tout pièces. Oh mais c'est bon ça. ça oh mais c'est bon c'est bon. Oh mais ça oh, mais c'est bon. Merci. trompé. Merde. La baguette. C'est compliqué. Attention. Ah. La baguette. Allez. La baguette. Ça va mieux d'abord. Tu prends une autre baguette ça. Il est où ça il est là mais lou.

Si je réponds pas, c'est bon. Tu manges pas, mais tu manges pas. Tu manges, tu manges, il y a fait. Tu manges les mois, maman. Oui, oui, je sais pas. Il y a encore beaucoup, Il y a cœur. C'est mon. C'est mon. Ah, tu n'aimes pas, c'est mon. Tu as ce monde là, fumé. C'est bon. อีกพ mm ่อแีดคำซ่ไม่งชิบิซัลลัดดุเป้งมั่งขีดอะไรสุเป้งมานี่ค่ะนี่ไงนี่ไงน้ำเงี้ยสุดยั่งนี้สุดโซมมุนคืออะไรอ่ะไทยัลนด์อ๋อวิน้อไม่น้องน้องมันชิมมั่ชิ่โซมมุนครูน้อมันน้อเดต่ไทยแลนด์เดมันงิีโซมมุนครูใช่ไหมอาเนี้ใส่ริมหน้าก็ได้ใส่ริมใส่ริมโซมมุ Non, mais pas. Tu veux commencer par manger ma mère. Mais elle veut du mais... Bien, C'est hein. maximum déjà. Par contre, la sauce, tu arrêtes. Oui, je voulais vous Attends, je oui. vais Mais, mais est bien. Bien. Passe, elle bien? Il y a un c'est

J'aime les crevettes en beignets, est trop C'est c'est bon. Ça va Ça va, oui. non, Ça va, bien. Ah, Tu vois, Non, maintenant, regarde, maintenant, regarde. La boulette. Non, oui, c'est bon. Ça hein. sort, ça coup. Oui, c'est bon. La boulette.

Elle a, un peu changé, elle a un peu changé, mais pas tant que ça. Hein. Pas tant que ça, non. Parce que regarde. Faut pas la salade. On pas tout faire dedans, bon, mais beaucoup, on euh, va pas les C'est ah, bon. Ça va avec ça, la salade. Bien chose. T'as vu, elle est très très bien cuite, celle-ci. Franchement, parfait. T'as goûté La salade, elle est bon. C'est mmh. bon, on te rendrait des crevettes c'est une petite poudreuse mais tu vois comme il dit bon ah ouais, oui oui euh, c'est la tête du santon hein des petits bouts, chris ouais des petits bouts. beaux mis la fève et santon du côté le santon on en a même ah ouais à part moi on va voir qui va mettre la là, là. Bon, Fais attention qui parle le santon tu casses pas il me mm -hmm. oui. ah le santon oui Dommage que tu n'aies pas C'est pas hein? สั่งแก้วสุดท้ายแล้วจ้ะลูกค้าจะมารับเอาอีกประมาณ20นาทีเอา้ากล้องก็เบี้ยวแป๊บนึงนะคะกล้องมันเบี้ยวนะจ๊ะพี่น้องไม่เป็นไรจะดูยังไงถ่ายได้นะแล้วก็จะจบคลิปแล้วจ้ะ Oh, l année. L année. L année. Il à tout le monde, hein. à tout le monde, tous les Thaïlandais, tous les gens qui nous regardent. Wow. Hein.